สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องเอกเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพาทำขนมนะคะ ขนมที่แบบทำทานง่ายมากๆนะคะวันนี้เราจะพามาทำขนมโมเลนจ้าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าการทำขนมของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันจ้า นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เอาเนยมาละลายก่อนนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะหนึ่งอย่างวันนี้นะคะ อันนี้เนยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ละลายเนยเฉยไม่ได้ใช้น้ำ
ยังสิกินน้ำ
ละลายเนยนะคะ วันนี้วัตถุดิบของเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็เนยจืดนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ต้อง ผสมของแห้งเข้ากันก่อนนะคะ อันนี้ประมาณ สี่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ กะกะเอานะคะอีฉันกะเอานะคะ สูตรของเราไม่เน้นตายตัวนะ แล้วก็เกลือสักอีกสักหนึ่งช้อนนะคะ นิดๆค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าของแห้งเข้ากันนะคะ ดิฉันว่าใส่น้ำตาลอีกเลย มีมดมีมดด้วยนิดนึงนะคะ เป็นอรรถรสนะคะ นี่นะคะ พอคลุก อันนี้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ น้ำเปล่าประมาณเจ็ดสิบกรัม นะคะ จากนั้นเราก็ จะใส่อ่ะ เนยนะคะหนึ่งร้อยกรัมที่เราละลายไว้นะคะ เราจะใส่เนยละลายอันนี้เนยจืดนะคะทุกคน หอมแบบยุบนะคะ จากนั้นเราก็ตะล่อมตะล่อมมันก่อนนะคะทุกคน
อะไรคือตะล่อน
ตะล่อมมาให้มันเข้ากันนะคะ ให้แป้งมันเข้ากันนะ แล้วเราก็ค่อยใช้มือนวดนะคะตะล่อมไปก่อนนะคะ
เอาละค่ะ
นี่ จะยัน แล้วเสียแขนยาวมันบ่เกิง
เนี่ย ก็ว่าบอกเกินไง
บ่มีไข่เป็นส่วนประกอบแม่นบ่
ฮะ
ตัวหน่อย
บ่มีไข่เป็นส่วนประกอบ
ไม่มีไข่นะคะ ไม่ใส่ไข่นะ
บ่ได้เฮ็ดเค้กเนาะ ผัวฉัน
อันนี้เราจะทำแป้งที่จะไปทอดนะ
ว้าย
เป็นงู
งูปลอม
เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึงนะคะ
เอาไทยแล้วเหรอ
ขออนุญาตไปมือเราก็เสร็จแล้วนะคะเราใส่ถุงมือแล้วนะ เราก็จะโคเลียนะคะ โคเลียแป้งมันเข้ากันนะคะ
แขนกับปู
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคน ไม่เป็นเอาน้ำลงอีกไหม
มันแข็งครับปู อ๋อไม่ได้ใส่กล้วยเหรอ
อันนี้เราไม่ได้ตวงนะคะเรากะกะเอา ใส่หน่อยเด้อ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นแล้ว
คลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคน
มันจะอีกน้ำนะ
วิได้แล้ว
ไม่เป็นแล้วพอ
นี่ละได้แล้ว ไม่ต้องเป็นแบบนี้ละเพราะว่าน้ำตาลมันยังไม่ละลาย
กอเพกวะ กินกอเพก ก็เพชรก็จะหนี
ชาลีแชปปินไหม
มีคนไทย
กินขึ้น ต้มงัวล่ะ
ยังกินปากกูก็ตรงวัดเลย
นี่นะคะทุกคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะ พักไว้นะคะ หาอะไรมาปิดมันไว้เพราะว่าเราต้องน้ำตาลมันยังไม่ละลายนะคะแล้วก็
พักสามสิบนาที
พักไว้ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ เอาถุงห่อไว้ก่อนก็ได้ค่ะทุกคน
ขอกินกล้วยด้วยได้ไหม
จากนั้นเราก็ไปเตรียมกล้วยกันจ้า มีพักให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่นะคะเราก็ถึงขั้นตอนการเตรียมกล้วยนะคะเราพักแป้งไว้นะคะให้น้ำตาลมันละลายสักยี่สิบนาทีนะคะ เราก็เตรียมกล้วยนะกล้วยลูกหนึ่งนี้เราจะแบ่งได้หกชิ้นนะคะผ่าครึ่งนะคะแล้วก็ ผ่าสามนะคะแต่ละฝั่งก็แบ่งให้ได้สามชิ้นนะคะ ทีมงานของเราวันนี้นะคะ
นิวจิ๋วค่ะ
น้องนิวกับน้องจิ๋วนะคะ
ดีว่าสาวค่ะ
นี่นะคะลูกหนึ่งก็จะหั่นได้หกชิ้นนะคะวันนี้เราซื้อมาหวีหนึ่งนะคะแต่ก็ มีคนแอบกินไปแล้วบ้างก็มีนะคะ ประมาณนี้นะคะ แป้งเรานะคะพักไว้แล้วยี่สิบนาทีนะคะทีนี้เราก็ แบ่งทีละครึ่งทีละครึ่งนะคะมาไว้แล้วเราก็ใช้นี่นะคะอันนี้เราใช้อุปกรณ์เสริมนะคะนี่นะคะนวดนะคะให้มันแป้งมันแบนนะคะเป็นแบนที่สุดเลยนะคะ ว้าย <laughs> มันก็ขึ้นไม้สิพี่น้องนะคะทีนี้เราก็ใช้มีดนะคะตัดกรีดเป็นเส้นนะคะไม่ต้องกะอะไรมากนะคะ
เส้นเล็ก
กรีดไปเลยนะคะไม่ต้องเอาถึงขั้นเอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะทุกคนให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ
เอวเส้นเล็กๆมันยังห่องาม
จากนั้นเราก็จะเอาไปพัน
มัน
กล้วยนะคะที่เรา
เตรียมไว้
หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เหลือเศษแล้วก็ไปรวมกับ ก้อนที่เหลือนะเพื่อจะทำก้อนใหม่นะคะ
ตาสองสันจะโปะ
เอาอันครั้งนี้อันติดเลนซื้อของไม่เฮเรียติดทอดออกเยอะ ครั้งนี้ไม่ได้ติด
อันนี้คือที่พันแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนการพันจ้า พันจากหัวนะคะ พันปิดกล้วยนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ กล้วยเราอาจจะลูกใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ทุกคนมันอาจจะแบ่งได้สี่เลยก็ได้นะคะเพราะกล้วยเรามันลูกใหญ่ค่ะ พันนะคะ โดยให้เส้นข้างล่างนี่นะคะ ทับปิดข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นกล้วยเลยนะคะ ปิดหัวท้ายให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ นี่คือเศษหนึ่งอันนะคะทุกคน ที่ต้องบอกว่าขนมอันนี้คือเทคนิคอยู่ที่การพัน ถ้าใครพันสวยมันก็จะได้ชิ้นสวยนะคะ พันไม่สวยมันก็จะไม่สวยนะคะ เวลาเราทอดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาพักไว้ในจานนะคะ ต้องคลุกแป้งนะคะ เพราะว่ามันจะติดจาน คลุกแป้งนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพันให้เสร็จนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการทอดกันจ้า นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เราก็นำพันแล้วนะ ก็นำมันลงมาทอดนะคะ ในน้ำมันที่เดือดนะคะทุกคน ใส่น้ำมันให้ท่วมนะ ทุกคนแรกๆอย่าเพิ่งไปพลิกมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งมันจะละลายนะคะ ให้แป้งมันกรอบเซตตัวนะ แล้วค่อยพลิกมันนะคะ เดี๋ยวไปรอดูตอนมันสุกเลยนะคะ ของฉันแนวนอน
เอาเสียบมาอีกเลยก็ได้
นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะให้มันทอดให้มันกรอบๆให้มันได้สีเหลืองทองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ แต่นี้ก็เกือบไหม้แล้วนะคะ ทุกคนของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปรอตอนกินเลยจ้า ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนหน้าตาขนมของเรานะคะ ก็จะไหม้นิดนึงนะคะ บางอันนะคะ ทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเราทอดสุกแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาลองชิมจริงๆ สามารถกินกับอะไรก็ได้นะทุกคน กินที่มันเป็น เช่นนมข้นอะไรพวกเนี้ยนะคะ ข้างในก็จะเป็นกล้วยนะคะ นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะ ว่ามันจะ อืม ทุกคนมันรสชาติดีอ่ะ เอาดีๆ อร่อยนะ เนี่ย ขนมโมเลนทุกคนหรือว่า กล้วยทอดอินโดนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ อีกหนึ่งแม่ อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในทุกคนข้างในเป็นกล้วยไง สามารถใช้เผือกใช้อะไรก็ได้นะทุกคนที่จะใส่ข้างในนะคะ
อ่ามาจัดการอีโดมนะ สามร้อย
อร่อยมากเลยมาก เอาละค่ะทุกคนใครอยากลองทำก็ไปทำกันดูนะคะ ทุกคนอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันไปเจอกับเราคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะทำอะไรให้ทุกคนดูแล้วจ้าไปดูกันจ้าบ๊ายบาย